เราทุกคน ไอเทมนี้มัน broken หรือเปล่าเนี่ย Protect you against fire damage OP เกินไปเปล่า เราคิดว่าจะไม่ work แล้วทุกคน Collect opponent's baron boxes gets you a shield อ๋อ เราเพิ่งปลดล็อก Big Team ไปแต่เราปลดล็อกตั้งนานแล้วทุกคน ครั้งนี้เราจะไม่แอบแล้วทุกคนเราจะสู้ เราจะลองสู้ตาหนึ่งแต่ถ้ามันไม่ work เราก็จะรีบวิ่งกลับไปแอบทุกอย่าง เพราะมันต้องมีอ๋อใช่ตอนนั้นเหมือนเรามีอาวุธป้องกันตัวเองนี่แหละตอนนั้นเรามีอาวุธปืนทองอะเราก็เลยป้องกันตัวเองได้มั้งไม่รู้ เริ่มเริ่ม Run run bro ตอนแรกเรานึกว่าศัตรูตัวอื่นจะหลบเราได้อย่างง่ายดายแต่มันไม่มีพุ่ง ยกเว้นในนกนี่ มันเร็วอยู่ เราปล่อยให้เขาสู้กับ Legendary Guard ไปดีกว่า ตามหาอาวุธเงินละ บรอเรารู้เมื่อกี้ดำเพิ่งจะได้ไอเทมเมื่อกี้แต่แบบ บรอตอนนี้เราต้องรีบวิ่งไปแอบแล้ว ไปไปไป แอบก่อนก็แล้วกัน เลือดน้อยมากเลยตอนนี้ อ๋อที่ไอเทมมันจิ๋วเพราะว่ามันกากกว่าอาวุธเราตอนแรกเรานึกว่าแบบ มันจะใหญ่ เอ้ยมันจะดูซ่าไงไอเทมจิ๋วๆมันมีบ่อฮิวอยู่ตรงไหนเนี่ย เราไม่รู้ What? ทุกคนอย่าบอกเรานะว่าเราเพิ่งติดลบวินไปเนี่ยมาถึงก็ไม่หรอกแต่ว่า I'm done bro ทำไมได้น้อยจังเลยเนี่ย อ๋อเฮ้ยได้แล้ว เกือบลืมเลยไอเทมแล้ว ลักชูอ๋อนี่ไงเข้ามาหนึ่งอัน ตอนแรกนึกว่าไอเทมทั้งหมดจะเลิกแบบรองเท้า ของ next กับรองเท้าของตัวละครทุกตัวมันจะเวลเท่ากันแต่เอามันคนละเวลกัน งงรองเท้าคนละเวลกัน เอ้ยในที่สุดก็เริ่มเปิดอันนี้ได้แล้วนะทุกคนเราควรเปิดเลยไหม ไม่เอา หรือเราควรเปิดอันนี้เลย ไม่รู้อะ เราไม่ควรเปิดอะไรสักอย่างมั้ง bro เราไม่รู้ <sighs> ลองใหม่ก็แล้วกันอีกตาหนึ่ง ถ้าตานี้เราตายอีก Done bro. จะกลับไปเล่น Roblox แล้วถ้าเราตาย เวลาเกิน estimated time กอริลลาตัวนี้มันน่าจะเดินมาฆ่าเราเชื่อนะ bro ทำไมกอริลลาขยับมาตามเราเนี่ย และคิดว่าการต่อสู้นั้นไม่ค่อย work สำหรับเราแต่แบบอาวุธมาป้องกันตัวเองอะแล้วก็แอบอะน่าจะ work นะทุกคน แต่เดี๋ยวเมื่อเราโจมตีศัตรูเลือดน้อยๆเดี๋ยวเขาก็ฮิวอีก ตอนนี้กาดตายรัวๆ bro กาดโดนสัตว์หัว God โอเคมาอันนี้น่าจะดีนะ bro ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย bro bro เราเกิดจะไม่ให้สัตว์โดน เอาตกใจนึกว่ากับดัก ดูก่อนไฟมันกำลังมาทางไหน เราต้องวิ่งไปแอบตรงนี้ OP เกินไปป่ะเนี่ย